ทุกคนตอนนี้น่าถึงเรือแล้วจะบอกว่ามันมีสิ่งนี้ ว้าว อันนี้คือแซลมอนนะทุกคน คือแบบ สดมากทุกคนที่เล็งไว้ตอนนี้นะมีลอดช่อง <laughs> ขอเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรได้ไหมสะพานพระราม8
วันนี้น่าจะพาทุกคนไปล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยากัน ดินเนอร์สุดหรูพากินอาหารบุฟเฟ่ต์บนเรือแบบจัดหนักจัดเต็ม มีอาหารซีฟู้ดปูม้า และแซลมอนสดแบบไม่อั้น บอกเลยว่าใครสายกินห้ามพลาดเด็ดขาด แถมมีการแสดงโชว์บนเรืออีกด้วยนะ ทั้งหมดนี้มีแค่ที่เรือ The Grand Chaophraya Cruise เท่านั้น
ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกันนายแล้วนะคะ ในช่อง Natalee World นะคะเย้ให้ทายว่านายอยู่ที่ไหน นามาอยู่ที่เอเชียทีคนะคะ The Riverfront นะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้นามาทำอะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูoutfit วันนี้ก่อน นี่ outfit คือจัดเต็มมากวันนี้ไม่ใช่อะไร เพราะวันเนี้ยนาจะพาทุกคนไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ล่องเรือกินลมชมวิว วันนี้จะกินให้ทุกคนดูนะคะบรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวก็ตามไปดูกันเลยทริปล่องเรือในวันนี้มีแม่ แล้วก็ยายเย้
เรามากันที่ Asiatique The Riverfront นะคะ Asiatique นะคะ ถือว่าเป็นศูนย์การค้าแบบเปิดโล่งขนาดใหญ่นะ ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่แหล่งช้อปปิ้งและอาหารอร่อยนะ แต่ว่าที่นี่นะคะมีบริการพาล่องเรือดินเนอร์สุดหรู เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะก็เลยถือโอกาสพาทั้งครอบครัวนะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณยายน่ะมากินดินเนอร์ที่นี่กันนะคะ แล้วเราก็เดินมาที่ท่าเรือเอเชียทีคนะคะ น่าบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยทุกคน คือมันเป็นช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศมันก็จะเย็นๆ ผู้คนก็จะแบบออกมาเที่ยวกัน คือดีมากๆเลยค่ะ และแล้วเรือของเราก็มาแล้วนะคะ บอกเลยว่าเรือลำใหญ่มากทุกคน นี่สวยมากเลยนะคะ
ทุกคนตอนนี้นะถึงเรือแล้วโอ้ดูนู่น คือเรือคือใหญ่มากทุกคน เรือนาชื่อ The Grand เจ้าพระยา Cruise นะคะ เดี๋ยวนาขึ้นชื่อให้ ว้าสวยมากจริงๆ เดี๋ยวนาพาเข้าไปดูข้างในนะ บรรยากาศข้างใน
แล้วพวกเราก็มาอยู่บนเรือกันแล้วนะคะ เรือลำนี้นะคะมีชื่อว่า The Grand Chaophraya Cruise นะคะ เป็นเรือหรูสำราญขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งบรรจุคนเนี่ยได้ถึง 400 กว่าคนเลยนะทุกคน ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ภายในเรือนะคะมี 2 ชั้นนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นชั้นบนน่ะเป็นชั้นดาดฟ้าแบบ Open Air ค่ะ ส่วนชั้นล่างนะคะก็จะเป็น Indoor Air ค่ะ ซึ่งทั้งสองชั้นนะคะ ก็สามารถรับลมชมวิวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าสวยมากเลยทุกคน
เป็นแจ็คกับโรสแต่เรื่องนี้ไม่มีแจ็คนะมีแค่โรส
เรามาในส่วนของกินกันดีกว่านะคะ บอกเลยนะคะว่าที่เนี่ยอาหารเยอะมากทุกคนแล้วก็หลากหลายนะคะ เป็นทั้งอาหารนานาชาติแล้วก็อาหารไทยเลยค่ะ บอกเลยว่ารสชาติจัดจ้านอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ และจุดไฮไลท์ของเรือลำนี้นะคะ นั่นก็คือบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนสดนะคะ หรือว่าจะเป็นปูม้าแบบไม่อั้นนะคะ รวมไปถึงกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเลยทุกคน บอกเลยว่า size big ทุกอันนะคะ ยังไม่หมดนะทุกคน เขามีของกินเล่นนะคะ เป็นซูชิคำโตๆหรือว่าจะเป็นสลัดบาร์นะคะ เขาก็มีให้หมดเลยนะ และที่สำคัญสิ่งที่น้าชอบที่สุดก็คือขนมนั่นเอง มีทั้งขนมเค้กแล้วก็ขนมไทยเลยค่ะ ในส่วนของพนักงานบนเรือนะคะ น่าบอกเลยว่าทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ ใส่ใจนะคะ แล้วก็พร้อมให้ความช่วยเหลือเราทุกอย่างเลยนะ ที่สำคัญคือ entertain เก่งด้วยทุกคน อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้นาประทับใจบนเรือนี้นะคะ นั่นคือเขามีรำไทยด้วยทุกคน มีโชว์แสดงสดให้เราเห็นบนเรือเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากเลยค่ะ
Cruise tonight, and tonight we might sail along on the Chao Phraya River. The Chao Phraya River is the beautiful, luxury, beautiful river of Bangkok, Thailand. And tonight we 2 hours together, everyone.
ตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้วนะ ดูเครื่องดื่มของเรามาแล้ว เอาอันไหนก่อนดีเยอะมากเลย อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่สั่งมานะ ชื่อว่า Cherry Ginger นะคะ เดี๋ยวชิมก่อนเลย อืมอร่อย
นี่ของ
อันนี้แม่สั่งอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น welcome drink ไม่อันนี้เป็น welcome drink ทุกคนต้องได้อย่างนี้
อ๋อ อันนี้เป็น welcome drink มันเป็นพีชนะ มันคือพีชทุกคน อร่อยมากอันเนี้ย มา เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันเลย กินกันเลย อยากให้ดูจานนี้มาก
ใครกลับตอนหลังก็ได้
ว้า วทุกคนดู
ลองดูเมนูเครื่องดื่มต่างๆ
อันนี้คือแซลมอนนะทุกค
And also
น มา เดี๋ยวเราจะชิมกันเลย แซลมอน มา ลอง
เป็นไงสดไหม
สดมากทุกคน โหแซลมอนดีมาก
แซลมอน
เออ
ดี ดีมาก
ดีงามพระรามแปด
ดีงามมาก
คือเรือที่เรานั่งอ่ะเป็นเรือลำใหญ่นะ บรรจุคนได้อ่ะ400กว่าคนนะคะ คือเยอะมาก ตอนนี้คือเรือกำลังแล่นอยู่นะทุกคน เห็นหรือเปล่า คือในขณะที่เรากินข้าวก็คือชมวิวสวยๆอ่ะ แล้วจุดไฮไลท์ของเรือนี้นะทุกคนนะจะบอกว่ามันมีสิ่งนี้ มันคือปูนั่นเอง ปูม้าสดมากทุกคนดู ตัวใหญ่อยู่เลยนะดูดิ ว้าว ปูยั่วๆจ้า คือที่นาบอกว่ามันเป็นไฮไลท์อ่ะ เพราะว่าเรือลำอื่นนะคะ คือมันไม่มีปูนะทุกคน แต่ลำนี้มีปูค่ะ อร่อยมาก ปูโคตรสดเลยอ่ะ ที่สำคัญอ่ะ อาหารเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์นะทุกคน คือกินไม่อั้นอ่ะ คิดดูเลยถ้าฉันจะกิน <laughs> ปูสัก100 ตัวได้ไหมเนี่ย
ถ้ากินไหวนะเอาเลย
ถ้ากินไหวก็เอาเลย เท่าที่นายเห็นอ่ะ คือแบบพนักงานคือมาเติมให้ตลอดเลยอ่ะ
พนักงานน่ารักทุกคนเลยอ่ะ
น้ำแบบ โอ้พนักงานน่ารักอ่ะ คือแบบน้ำเหลือแบบลดนิดนึงเขาก็แบบมาเติมให้เรานะ คือดูแลทั่วถึงมากอ่ะ
ไปกุ้งกัน
<laughs> เพิ่งปูเองไปกุ้งแล้วเหรอแม่ นายยัง move on จากปูไม่ได้ทุกคน อร่อยโอ๊ย
ดูอะไรนี่
น่ากลัว น่ากลัวมาก
เทียบกับหน้าเนี่ย
Oh my god
ล็อบสเตอร์ตัวใหญ่
เอาแม่รีวิวกุ้งหน่อย
สดสด
ขอเข้าไปแบบ
อ๋อ
กุ้งตัวที่สองแล้วค่ะ อร่อยมากเนื้อหวานค่ะ เนื้อ
โอ้ เขาขอเพลงได้ด้วยอะขอเพลง ขอใจเธอแลกเบอร์โทรด้วย ทุกคน เห็นนู่นไหมไกลๆ วัดอรุณใช่ไหม
วัดอรุณ
It's coming on the left hand side, everyone. It is a Temple of the Dawn. The Temple of the Dawn in Thai language is called Wat Arun Rajawararam.
ทุกคนขวามือของนะ ใกล้มาก ไม่เคยเห็นใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะคนจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุด วัดพระแก้วนะคะ โอ้โห มันใกล้แล้วด้วย โบกมือ แม่ถ่ายแล้วเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวจะผ่าน
คือเราก็ทักทายเรือลำอื่นได้นะเอาจริงเขาก็โบกมือทักทายเราด้วย
วัดพระแก้ว มหาราชวังทางด้านขวามือค่ะ
ใกล้สะพานพระราม8แล้ว ทุกคนเห็นไหม ถึงแล้วสะพานพระราม8สวยมาก อันนี้คุณหมอชอบ <laughs> อันนี้คุณหมอชอบ ลาซานญ่า อาหารหลากหลายจริงอะทุกคน คือเป็นบุฟเฟ่ที่อาหารโคตรเยอะเลยเนาะแม่เนาะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไร เดี๋ยวตาม ทุกคนมีก๋วยเตี๋ยวเรือบนเรือแก ขอชามนึงค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาบอกว่าเป็นขึ้นชื่อเลยใช่ไหมคะบอกอร่อยมากบนเรือ อยากลองเลย เรากินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะทุกคนที่เล็งไว้ตอนนี้นะมีลอดช่อง
ใครไม่ไหวก็พักก่อนนะคะ แต่ถ้าใครไหวแบบนานะคะ ก็มาตบท้ายด้วยขนมยั่วๆจ้า นี่น่าอร่อยมาก ขากลับเรือนะคะ เราก็ได้ชมสถานที่สวยงามในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดอรุณราชวรารามนะคะ หรือไอคอนสยามค่ะ
ยายชื่อเลย โอ้ EDM EDM
เริ่มออกแล้วออกลายแล้ว
ขากลับของเรือนะคะนาบอกเลยว่าสนุกมากทุกคน เพราะว่านักร้องของเราทั้งสองคนนะคะ ก็จะชวนพวกเราเนี่ยมาเต้นกันนะคะ
นักร้องเราคือไปทุกโต๊ะจริงๆนะ
As long as I keep it. Say, baby, I don't need time to have fun tonight.
รู้ตัวอีกทีนะคะ บนเรือของนาก็คือต่อแถวเล่นรถไฟกันแล้วค่ะ <laughs> เล่นรถไฟต่อแถวกันเลย แล้วก็ร้องเพลงกันเต้นกัน แน่นอนว่าคุณยายนาก็ไม่พลาดค่ะ <laughs> ไปต่อด้วยเลย โดยรวมของวันนี้นะคะนาบอกเลยว่ามีความสุขมากนะคะ ทั้งแม่นาแล้วก็ยายเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ทำให้นาแบบจดจำแล้วก็ประทับใจมากๆเลย
วันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะทุกคน บรรยากาศคือดีมากเลยตอนนี้ ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะ นี่ วันนี้ขอ enjoy ไปก่อน